สวัสดี <coughs> นี้จะมากินรสนี้ เป็นมาม่าของไทยนะ นี่ต้มมาแล้ว ดูดิ สีเขียวอร่ามเลย คือเส้นมันทำมาจาก มันชื่อบะหมี่ผักอบแห้งโมโรเฮยะรสต้มยำ เดี๋ยวเราขอปรุงก่อนนะ ต้มเส้นมาแล้วก็ปรุงด้วย ผงต้มยำ แล้วก็ น้ำพริกเผา ขอคลุกก่อน มา นี่ กลิ่นเขียวมากเลยอ่ะ โอ้มีพริกแห้งด้วย มันชิ้นพริกแห้งบดอ่ะ หอมมาก หอมต้มยำมาก <sighs> มันต้มยำน้ำข้นอ่ะ คิดว่าเป็นต้มยำน้ำข้นนะ เดี๋ยวหอมมาก อันนี้ซื้อมาจากท็อปนะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เนี่ย ตัวเนี้ย มา โมโรเฮยะ โมโรเฮยะ มันบอกว่า non fried noodle มันไม่ใช่ noodle ที่ใช้ทอดนะ ก็เป็นต้มยำ เป็นรสต้มยำ เขาบอกว่าเจอ่ะกินได้ ก็เลยงงเหมือนกันว่า non fat non fried vegetable use organic เป็นผัก ก็ข้างหลังก็มีแบบต้ม เนี่ยมันมีสรรพคุณ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง คือผักโมโรเฮยะ มีต้นกำเนิดมาจากอียิปต์ แปลว่าผักพระราชา ว่ามีวิตามิน เกลือแร่ สายใยรวมอยู่มาก ปลูกด้วยวิธีปลอดภัย ปลอดสารเคมี นำมาเป็นส่วนประกอบของบะหมี่ผักอบแห้งเพื่อสุขภาพ เส้นเหนียวนุ่ม รสชาติอร่อยในรูปแบบต้มยำสมุนไพร ไม่มีเนื้อสัตว์ ทานได้ ทานแบบเจได้ คนกินเจใช่ไหมแล้วทานได้แล้วเนี่ย คือแบบ หอมอะ แล้วก็ลองมาดู มาเทสดู เขียวอลาม <laughs> เขียวเลย <sighs> กลิ่นต้มยำ เหนียวจริง เส้นเหนียว เส้นเล็กแล้วก็เหนียวด้วย อันนี้ ต้ม เส้นแบบใช้ กาน้ำกดเอา ชามนี้ 310 แคลอรี่ ไขมัน 30 มันอ่ะ มันเป็นผงต้มยำน้ำข้นอ่ะ คิดว่า ดูดิส่วนผสมมันมีแป้ง พริกเผา ผงผัก โมโรเฮยะ ออร์แกนิกด้วยนะ โอ้โห เป็นออร์แกนิกด้วย มีเกลือ มีงา เขาบอกว่าบะหมี่นี้แห้งอ่ะ ปราศจากน้ำมันไม่มีผงชูรสด้วย โอ้ ดี ไม่มีผงชูรสด้วย เจ๋งอ่ะ ดูสิ สีเขียวมาก คือข้างในมันจะเป็นแบบจุดๆๆๆๆๆเขียวๆ มีความเหนียวของเส้นอ่ะ รสชาติก็ ไม่เผ็ดมาก แต่ดูดิ เห็นไหมอ่ะ พริกเนี่ยนะ <laughs> พริกนะ แต่มันไม่เผ็ดมากอ่ะ ทานได้ ตอนแรก เขาให้ทานแบบเป็นน้ำนะ เราคิดว่าทานแบบนี้ก็ทานได้ เราชอบแบบแห้งๆ มันๆ แต่หอมกลิ่นของต้มยำมาก เหนียวๆดิ อร่อยนะ ถือว่า healthy อย่างหนึ่งคือไม่มีน้ำมัน ไม่มีผงชูรส แถมผักเป็นออร์แกนิกอีกต่างหาก เจ๋งอะ ไม่เผ็ดจนเกินไป กำลังพอดี เผ็ดแบบ กินได้ ไม่เผ็ดแบบเหมือนต้มยังระดับยังไม่ถึงต้มยำกุ้งของมาม่านะ อร่อย เหนียวเหนียวมันมัน <laughs> มันน่าจะเป็นน้ำข้นอ่ะ แต่เห็นพริกคิดว่าจะเผ็ดมาก แต่ไม่เผ็ดเลย อร่อยอ่ะ คือมันรู้สึกกินแล้วมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ มันจะเป็นเบาๆหน่อย ปกติมาม่ามันจะทอด อันนี้ไม่ทอด จริงดิ ไม่ปกติแล้วนะ ถ้ามาม่ามันทอดมันจะหนักๆในแพ็กเกจมานะ แต่ถ้ามาม่ามันดายแห้งหรือตากแห้งหรืออบแห้งอ่ะ มันจะเบามาก น้ำหนักมันจะเบากว่ากัน เพราะว่าถ้าทอดน้ำมันมันจะเข้าไปในเส้น แต่ถ้าเราดายหรืออบแห้งมันเรารีดน้ำออกมันจะเบามาก อร่อย ลองมาซื้อมากิน อันนี้แนะนำอันนี้อร่อยนะ คือรสชาติโอเคเลยอะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย แบบกินได้เล่นๆเรื่อยๆอะ แล้วก็มีผักด้วย ดี ผักอยู่ในเส้นเลยอะ เหนียวนะ เส้นเหนียว อร่อย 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 <laughs> บางคนอ่ะ มีคนชอบถามว่าทำไมเราถึงใส่เสื้อสีเดียว ก็มีไม่กี่สีนะ มีสีเทา สีแดง สีชมพู สีขาวมี แต่ไม่ชอบสีขาว ไม่ชอบใส่สีขาว ใส่สีขาวไม่ขึ้นเลย แล้วแต่ละตัวมีอย่างน้อยก็10ตัวแล้วอ่ะ ไม่ต้องแปลกใจ เขามีเสื้อกล้ามหลายตัว <laughs> อร่อย อร่อย ลองไปหาซื้อมา ซื้อมาอยู่ที่ท็อปนะ อร่อย อร่อย <laughs> อร่อยมาก หมดแล้ว อร่อยจริง ลองหาซื้อมาดูในท็อปนี้ เป็นสัญชาติไทยนะ <laughs> ก็คือผลิตที่ไทยแหละ ไม่ได้เป็นของเมืองนอกของอะไรเลย ก็ฝากติดตามด้วย ฝากคอมเมนต์ ไม่ใช่คอมเมนต์ ฝากติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณมากที่คนที่ติดตามนะ คนที่ได้ของรางวัลกับเราก็เยอะพอสมควร ทีนี้เราก็จะพยายามแทรกอะไรไปในวิดีโอในการแจกของในวิดีโอด้วย โอเค ก็บ๊ายบาย อิ่มแล้ว มาม่ารสนี้ไปหาลองมากินดูอร่อย ไม่ผิดหวัง กินแบบแห้งอร่อยเหมือนเราเลย โอเค บ๊ายบาย